ในหมู่ผู้ปฏิบัติ มักจะได้ยิน พูดกันบ่อยๆถึงคำว่า วันนี้ปฏิบัติไม่ดีเลย หรือว่าบัลลังก์นี้ปฏิบัติไม่ดีเลย ความหมายของคนที่ส่งอารมณ์แล้วก็ พูดอย่างนี้ก็คือ อาจจะมีความคิดแทรกมาก อาจจะมีความเผลอ อาจจะมีความง่วง ก็จะมีความรู้สึกว่า ปฏิบัติไม่ดีแล้วก็ครูบาอาจารย์ก็มักจะพูด ว่าให้ ตั้งใจปฏิบัติต่อไป จริงๆเรื่องคำว่าปฏิบัติดีปฏิบัติไม่ดี มันเป็นความรู้สึกของผู้ปฏิบัติ แต่เนื้อหาของการปฏิบัติดีหรือปฏิบัติไม่ดีอยู่ตรงนี้ คือถ้าปฏิบัติ แม้ว่าจะมีความคิด มากขนาดไหน ถ้าไม่กำหนดก็เรียกว่าปฏิบัติไม่ดี แต่ถ้ามีความคิด น้อยขนาดไหน ไม่กำหนดก็เรียกว่าไม่ดี แต่ถ้าความคิดมากมาย ประเดประดังเข้ามา แต่ผู้ปฏิบัติกำหนด ทุกๆครั้งไป อย่างนี้จึงเรียกว่าปฏิบัติดี สภาวะที่เกิดขึ้นในขณะ เดินจงกรมก็ดีหรือว่าปฏิบัติก็ดี เป็นสิ่งที่เราบังคับไม่ได้ เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นจากเงื่อนไข เหตุและปัจจัย ซึ่งนอกเหนือจากการควบคุมของเรา บางบัลลังก์เราก็ตื่นตัว บางบัลลังก์ก็ง่วงง่วง บางบัลลังก์ก็คิดเยอะบางบัลลังก์ก็ไม่คิดเท่าไหร่ ปฏิบัติได้ราบรื่น หลักก็มีอยู่ว่า เกิดอะไรขึ้นมาก็กำหนดไปตามนั้น ง่วงก็ให้รู้ว่าง่วงแล้วก็อดทนทำต่อไป อดทนทำต่อไปอดทนทำต่อไป มีความคิด กำหนดรู้ความคิด ท่านให้เปรียบเสมือน แมวจับหนู แมวตะคุบหนู มีความคิดรู้ตัวปั๊บ กำหนดรู้ทันที แต่ถ้ามีความคิดแล้วก็ปล่อยให้ผ่านไป อย่างนี้ท่านว่าก็ ปฏิบัติไม่ดี ดังนั้นความหมายของการปฏิบัติดีปฏิบัติไม่ดีนะ ของครูบาอาจารย์ก็อย่างหนึ่งของผู้ปฏิบัติก็อย่างหนึ่ง สภาวะต่างๆที่เกิดขึ้นในการปฏิบัติ มันอยู่นอกเหนือจากการควบคุมของเรา แต่ที่เราควบคุมได้ก็คือเรากำหนด ตื่นตัว ตื่นตัวให้มาก แต่ถ้ามันตื่นตัวไม่ได้ ก็รู้นะ ว่าเรามีอารมณ์ ท้อถอยมีอารมณ์หย่อนยาน จากประสบการณ์ของอาตมาแม้กระทั่งปัจจุบัน เมื่อเรามีความ เข้าใจในเรื่องนี้แล้ว ไม่ใช่ปัญหา ไม่ใช่เรื่องน่าละอาย มันจะงุบไป ก็เป็นเรื่องของมัน มันจะเผลอตัวโน้มลงไป ก็เป็นเรื่องของมันแต่เมื่อเรารู้ตัว เราก็กำหนดรู้ เผลอหนอเผลอหนอเผลอหนอ มีความคิดก็คิดหนอคิดหนอคิดหนอย้ำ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  ยิ่งง่วงเท่าไหร่ต้องยิ่งย้ำยิ่งเผลอมากก็ต้องยิ่งย้ำ ถ้าเรารู้เฉยๆบางทีมันก็หย่อน เมื่อหย่อนเราต้องสู้กับมัน ไม่ปล่อยให้สภาวะของมันครอบงำ ยิ่งกำหนดรู้ มีคำกำหนด ประกอบไปด้วยก็ยิ่งทำให้เราตื่นตัวมากขึ้นมากขึ้น จนหมดเวลา ใช่ไหม ถึงแม้ว่าเราจะกำหนดจริงจัง แต่มันก็เผลออีก ก็เป็นเรื่องของมัน แต่เราก็ตื่นตัวพยายามตื่นตัว เผลออีกก็เป็นเรื่องของมัน ไม่ใช่เรื่องของเรา เรื่องของเราคือเรื่องกำหนด การสร้างจิตใจที่เข้มแข็ง อยู่ในอินทรีย์ห้าหรือพละห้า ก็คือวิริยะความเพียร วิริยะความเพียรคู่กับสมาธิ ความเพียรมาก ก็ท้อถอยง่าย สมาธิมาก ก็ง่วงเหงาหานอนได้ง่าย ขี้เกียจ ความขี้เกียจก็เกิดขึ้นได้ง่าย มันต้องทำให้สมดุลกัน อันนี้ก็เป็น เรื่องของประสบการณ์ ในการปฏิบัติ เป็นเรื่องที่ครูบาอาจารย์ถ่ายทอดมาอีกทีหนึ่ง ก็ขอให้ท่านทั้งหลายมีกำลังใจในการปฏิบัติ เพราะการปฏิบัติไม่ใช่เป็นเรื่องง่าย ถึงแม้ว่าเราจะพูดว่ามันเป็นเรื่องที่ไม่ยาก แต่การปฏิบัติก็ไม่ใช่เรื่อง ง่ายๆท่านทั้งหลายผ่านขั้นตอนของ คนธรรมดาสามัญที่ ไม่รู้ไม่เห็นเรื่องการปฏิบัติ มารู้มาเห็นเรื่องการปฏิบัติก็ถือว่าท่านยอดเยี่ยมแล้ว แล้วท่านก็เอาตัวเข้ามา อยู่ในขบวนของการปฏิบัติ ซ้ำแล้วซ้ำอีกซ้ำแล้วซ้ำอีก ก็ถือว่าท่านทั้งหลาย ก้าวเดินผ่านพ้นจาก บันไดขั้นแรกมาแล้ว เลยจากนี้ไปนะ เป็นกำไรของพวกท่านเอง ยิ่งปฏิบัติบ่อย ยิ่งจิตใจเข้มแข็ง เอาชนะอุปสรรค ดอกผลที่จะเกิดขึ้นในอนาคตข้างหน้าก็เป็นเรื่องของท่าน ไม่มีศูนย์เปล่า ใครทำใครได้ปัจจตัง ไม่มีเวลานะ ไม่ต้องกำหนดเวลา ทำไปเรื่อยๆ ขอให้ตั้งใจให้มั่นแล้วก็จริงจัง